สวัสดีครับ พบกับช่อง Series9 Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืน SMG กระบอกหนึ่งที่หลายคนสนใจนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือ CMMG Banshee นะครับ ปืน CMMG Banshee กระบอกนี้นะครับ ใช้กระสุนขนาด 9 มม. นะครับ เห็นอาวุธเหมือนปืนหุ่นสงครามนะครับทรง AR แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับใบอนุญาตก็คือปืนสั้นขนาด 9 มม. นะครับ เพราะว่าลำกล้องนะครับไม่เกิน 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้กระสุนขนาด 9 มม. นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถขอได้นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ต้องห่วง ก็โอเคนะครับ ปืน CMMG Banshee เนี่ยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ แมกกาซีนนะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ก็ปืนกระบอกนี้นะครับ แมกกาซีนเป็นแมกกาซีนใหญ่นะครับ แน่นอนสวยครับ เหมือนตัว AR ครับก็ข้อดีอีกอย่างนะครับที่เป็นแมกกาซีนใหญ่เนี่ยสมมุติเรามี CMMG 2 กระบอกนะครับ ก็คืออาจจะมีจุด22 มี 9 มม. นะครับ เราสามารถเปลี่ยน upper กันได้เลยนะครับ เนื่องจากแมกกาซีนเป็นแมกกาซีนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นไหนที่เป็นแมกกาซีน Glock เนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ แมกกาซีนใหญ่เนี่ยข้อดีก็คือสวยนะครับ เหมือน AR ครับ แต่ว่าก็การยิงนะครับก็อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอาจจะเทียบกับแมกกาซีน Glock เนี่ยแมกกาซีน Glock ก็จะมีความลื่นไหลในการป้อนกระสุนมากกว่านะครับ การติดขัดก็จะน้อยกว่า ปืน CMMG Banshee กระบอกนี้นะครับ ใช้ระบบ Radial Delay Blowback นะครับ ก็เป็นระบบ Delay Blowback แบบหนึ่งนะครับ เพื่อหน่วงเวลานะครับ ให้กระสุนพ้นลำกล้องออกไปก่อนนะครับ แล้วก็โบลถึงถอยคัดปลอกนะครับ ก็ข้อดีคือมันก็จะมีความสะอาดนะครับ ไม่มีแก๊สมาใน chamber นะครับ ต่างกับระบบ gas operation แบบ MPX ของผมนะครับ ที่มันจะใช้แก๊สมาเตะ piston นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ล้างเนี่ยมีความสกปรกเนี่ยก็อาจจะทำให้ปืนติดขัดได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นนะครับ โอเค ปืนกระบอกนี้นะครับ เจ้าของมีการตกแต่งมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือมีการใส่ red dot นะครับ แล้วก็มีพานท้ายนะครับ มีไกนะครับ เปลี่ยนชุดไกมานะครับ เป็นไก single stage นะครับ แล้วก็ตัว bad lever นะครับ bad lever เนี่ยก็จะเป็น ตัวปลดลูกเลื่อนนะครับ ปกติเราจะปลดลูกเลื่อนเนี่ยเราต้องกดที่ไม้ปิงปองถูกไหมครับแต่อันนี้นะครับมันก็จะต่อมาที่ บริเวณโกร่งไกครับทำให้เราสามารถปลดลูกเลื่อนโดยใช้แค่นิ้วชี้นะครับเวลาเรากำลังยิงอยู่นะครับ เรานำแมกกาซีนใหม่เข้ามาเสียบถูกไหมครับเราก็ต้องเอามือไปตบเพื่อปิดลูกเลื่อนอันนี้ก็เอาแมกกาซีนมาเสียบปุ๊บแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยเขี่ย เพื่อปิดโบลต์แล้วก็ทำการยิงต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับก็จะมีข้อดีตรงนี้นะครับก็มีใส่กระดูกหมาครับ <laughs> ตัวนี้นะครับเอาไว้กันพินถอยนะครับก็ซื้อถ้าเราเอาปืนไปยิงไปเรื่อยๆแต่บางทีถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยพิน2ตัวนี้นะครับมีโอกาสที่มันจะถอยมันจะคลายนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถ้าพินหลุดเนี่ยปืนก็จะยิงแล้วก็จะติดขัดนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวปืน CMMG กระบอกนี้กันนะครับปืน CMMG กระบอกนี้นะครับยังมีลำกล้อง สั้นเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเจ้าของมีการไปใส่ตัว muzzle brake นะครับเวลายิงนะแก๊สก็จะออกด้านข้างนะครับก็ช่วยซับแรง recoil นะครับ ประกับหน้ายังเป็นของเดิมนะครับมีการใส่นะครับ กริปมือด้านหน้านะครับแล้วก็ใส่ไฟฉายนะครับแล้วก็ Red Dot นะครับของ EOTech นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการแต่งไกมานะครับเป็นไก Single Stage นะครับ พันท้ายแน่นอนครับเปลี่ยนสีมานะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับน่าจะแต่งมาครับเพราะว่ามีการยิงเลเซอร์นะครับ มี ใส่กระดูกหมานะครับเพื่อป้องกันพินถอยนะครับเวลาเรายิงไปนานๆหรือเวลาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยสะพายหลังอยู่นะครับเราไม่รู้ตัวว่า พินมันถอยออกมานะครับ ทำให้ปืนมีโอกาสติดขัดได้นะครับ มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้นะครับมีการใส่ bad lever นะครับก็คือเวลาเราค้างโบลต์เนี่ยนะครับการปลดโบลต์เนี่ยปกติเราก็ต้องกดที่ไม้ปิงปองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้นิ้วนะครับแตะที่ โก่งไกได้เลยนะครับทำให้เพื่อความรวดเร็วนะครับในการ reload ในการเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับ มีใส่หูกวินนะครับ หรือว่าจะใส่ QD บริเวณพันท้ายก็ได้นะครับ คันรั้งตัวนี้นะครับเป็นของ CMMG นะครับให้มาเลยนะครับทำให้เราสามารถ ดึงคันรั้งได้นะครับไม่ว่าเราจะดึงจากด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับทำให้เรา ไม่ว่าจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเราสามารถดึงคันรั้งได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองยิง CMMG Banshee กระบอกนี้นะครับด้วยทดสอบความแม่นก่อนนะครับที่เป้ามาตรฐานนะครับระยะ 5 เมตรนะครับเดี๋ยวเราลองดูกลุ่มกระสุนกันก่อนนะครับ เรียบร้อยครับยิงปั้น X ไม่ได้เลยครับเพราะว่าปืนยิงมันมากครับยิงพอเดี่ยวไกลเสร็จพร้อมที่จะยิงนัดต่อไปนะครับเลยคุมใจให้ยิงช้าไม่ไหวครับมาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ก็โอเคถือว่ากลุ่มเล็กนะครับแต่ว่าปืนกระบอกนี้นะครับมีการติดตั้ง Red Dot ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของเนี่ยอาจจะมีการตั้งไว้ที่ระยะ 15 เมตรหรือ 25 เมตรนะครับทำให้กลุ่มเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าดูจากกลุ่มกระสุนแล้วก็ประมาณใหญ่กว่าเหรียญ10 นิดนึงนะครับก็ถือว่าความแม่นของลำกล้องสั้นๆเนี่ยถือว่าใช้ได้และก็แน่นอนสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับเป้าเดิมนะครับระยะ 10 เมตรเท่าเดิมเดี๋ยวผมจะลองยิงเร็วๆดูนะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยเวลายิงเร็วๆแล้ว recoil เป็นยังไงนะครับ บอกเลยครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ เรียบร้อยครับ บอกแล้วครับมันมากๆครับเหนี่ยวไกนะครับตึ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 บนะครับออกได้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ก็โอเคกลุ่มอยู่บริเวณด้านล่างนี้นะครับก็ถือว่า ยิงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ยังกลุ่มยังโอเคนะครับการยิงรวดเร็วแบบนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปยิงกีฬานะครับก็อยู่ในวงโซน A แน่นอนนะครับ สนุกมากๆเลยครับแต่ก็ถ้าให้เทียบกับ ปืน MPX ของผมนะครับตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันครับ แต่ผมรู้สึกว่า MPX ผมเนี่ยเนื่องจาก ชุดหน้าเนี่ยมันยาวกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การกริปการจับเนี่ยก็จะถนัดกว่าอาจจะทำให้การคุม recoil ได้ดีกว่านะครับแต่ปืนตัวนี้จริงๆแล้ว ยิงได้โอเคเลยนะครับ recoil ไม่ได้แย่เลยนะครับ